กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
ไปรษณีย์เขาไปส่งของถึงบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อืม
เออเออเดี๋ยวถ้าพี่ขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่แวะไปเยี่ยมนะ จ้าจ้าจ้าไว้เจอกันเออโชคดีเด้อเออเออโอเคโอเคโอเค
ใครไปไหนยังไงแจ็ค
พอดีน้องที่เคยทำงานด้วยกันน่ะเขาลาออกแล้วกลับไปเป็นเกษตรกรที่ต่างจังหวัดเนี่ยแล้ววันนั้นผมไปช่วยเขาเคลียร์ของที่ห้องมีพวกของใหญ่ๆด้วยนะพวกตู้พวกเตียงพวกทีวีตู้เย็นมอไซค์
อืม หรอ อ๋อ อืม หุยของใหญ่แบบเนี้ยค่าส่งไม่แพงหรอ
ถ้าส่งของแบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้ส่งกับไปรษณีย์ไทยไม่แพงด้วยนะ
หรอ
โอ้
หุยสะดวกเนาะ
ใช่
จะเล็กจะใหญ่ส่งผ่านไปรษณีย์ไทยได้หมดเลยเหรอ
อ่ะถูก
หุย
เออ
แจ็ค
ฮะ
ว่าแต่ตอนเนี้ยฉันมีแบบบริการแบบเรื่องหนักๆเนี่ยอยากให้แจ็คช่วยอ่ะ
เฮ้ยถ้าเป็นเรื่องหนักเรื่องหน่วงเรื่องไหนก็ได้ของพี่ดาเนี่ยผมยินดีช่วยเต็มที่อ่ะว่ามาเลยว่ามาเลย
น้องพี่น่ารักที่สุดเลยอะ
<laughs> เต็มที่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
คืออย่างงี้ออเดอร์ลูกค้าเยอะมากเลยแพ็คของไม่ทันเลยแจ็ค
อ่า
คือตอนเนี้ยนะจานก็ยังไม่ได้ล้างเลยอะฝุ่นก็เต็มบ้านเลยอะ
เออ
นี่แจ็คและล่าสุดนะอยากให้แจ็คช่วยมากๆเลยอันเนี้ย หญ้าหลังบ้านท่วมถึงรั้วแล้วเธอ
ให้ผมตัดหรือกิน
ฮะแล้วแต่จะกินหรือจะตัดแล้วแต่เลยแจ็คช่วยพี่หน่อยสิ
ให้ <laughs> เดี๋ยว รายการที่อยากให้ช่วยเนี่ยไม่ได้ใช้สมองเลยกำลังล้วนๆเลยนะ
ก็บอกกับแจ็คเหมือนกันเนาะ
เออก็ดีเอ้ยเรามันคนยังไงวะเนี่ยจะใช้
ได้ไหมอะช่วยหน่อยสิ
ได้ เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนดิ
อะไร
กรรไกรตัดหญ้าอยู่ไหน
กันไก่หลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้าน